สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็นั่งคิดอยู่นานนะครับ ก็นานอยู่นะครับ ก็คือผมมาคิดถึงว่า เออ ถ้าสมมุติว่าเราอะเปิดโซโลนะครับ เพราะว่าผมมาเห็นไอ้อันนี้มันมีสองอันใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าแบบไหนๆมันก็มีสองอันแล้วมันขาดอีกแค่สามอันนะ มันก็จะได้เหรียญออฟสิบแปดแล้วอะ อืม ผมคิดว่าเหรียญออฟสิบแปดมันค่อนข้างจะดีนะ ผมว่าน่าจะเอา เอาเลือดที่เอาโล่ดีกว่า ผมน่าจะเอาโล่นะ โล่ของหมวกฟางเนี่ย เอามาเก็บไว้ก่อน เหรียญสิบแปดอะ ค่อนข้างจะดี โอเคทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่านะ <laughs> เปิดสองรอบมันจะได้นะ ที่จริงเอาจริงก็คือมันแบบเสียดายอยู่ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสามมันจะคุ้มกว่านี้นะ ได้เหรียญสิบแปดใช่ไหม ส่วนใหญ่เหรียญเหรียญสิบแปดมันจะค่อนข้างยากนะ ถ้าจะได้อะ แล้วเราก็มีโอกาสได้ลุ้นโซโลด้วย โอเค ไป เดี๋ยวรอกัน เดี๋ยวจะลองใช้สูตร เขาเลยคนในกลุ่มบอกมานะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เอาแค่เหรียญก็พอแล้ว ไป เดี๋ยวมีสโมกซันจิ โอเกลือแน่เลย โอเค ไม่เป็นไร เกลือ ผมได้พุดดิ้ง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เอาแค่นี้แหละ สุ่มแค่สองรอบนะผมอะ ทำใจแป๊บ เดี๋ยวขอใช้สูตรอีกรอบสิ การหายใจ อื้อ คราวนี้ โอ้โห คนเดียวเรียบร้อย เฮ้ย สายโล่อะ โอ้โห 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 หมดแล้วมั้ง เอื้อ โอเค ผมได้แล้ว โอเค ถือว่าโอเค ผมได้แล้ว โชเด เอามาแลกเหรียญป้องกัน โอเค โอเค แค่นี้เลย ผมทำแค่นี้เลย พอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น แค่อยากได้เหรียญแค่นั้นแหละ เพื่อผมจะได้ทำนิกะตอน สี่จุดห้า อะไรอย่างงี้นะ ได้ทำเหรียญฟูๆหน่อย เหรียญสิบแปดเยอะๆอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอไปดูเหรียญผมหน่อยแล้วกันว่าผมมีอะไรบ้างละ น่าจะมีเยอะอยู่อะผมอะ นั่งคิดอยู่นาน แต่ผมคิดว่าคุ้มนะ ไม่รู้สิ ใครไม่รู้อะ ใครบางคนอาจจะคิดว่าไม่คุ้มนะ แต่ว่าผมคิดว่าคุ้มอะ <laughs> เอาแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เดี๋ยวชิ้นส่วน มีตั้งพัน เดี๋ยวพันสองได้ในการตี นี่ เหรียญทองผมมีเยอะมาก เพราะว่าผมแบบฟาร์มเยอะไง อันนี้สิบแปด เกตเตอร์ Defender สิบแปด อันนี้ก็เก่งกากเหมือนกากอันนี้ อันนี้ก็ ตาชาลอตที่ผมเปิดไป อันนี้ก็ ชาลอตอีกอันหนึ่งสิบแปด นี่ก็สองอันเลย สิบแปด ไอ ดี เค ของหมวกฟางเนี่ย เอาไว้ทำของนิกะ ในอนาคตนะ ก็คิดว่าน่าจะใช้อันนี้แหละ แล้วก็นี่ สิบแปด ของนิกะ เอ้ย ของเอ้นั่น แล้วก็มีอาราบัตต้า มีดองกีโฮเต้ เหรียญสิบแปด ผมว่ามันคุ้มนะ ผมว่าร้อย ร้อยเพชรอะได้เหรียญสิบแปดอะ พลังโจมตีสิบแปด โอเค นี่ของชาลอตปะ เออ น่าชาลอต แล้วก็ป้องกันสิบแปด พารามิเซีย ป้องกันสิบแปด โซออน ป้องกันสิบแปด โลเกีย นี่ ค่อนข้างเยอะนะ ของผม อันนี้ก็ ของเกตเตอร์ อันนี้ก็เป็นของ Defense ใช่ไหม ไม่ค่อยได้มาดูเหรียญเหมือนกัน ผมผมไปเยอะเหมือนกันอะ ไม่ได้มาดูอะไร ชีวิต จูนศูนย์โจรสลัดโรเจอร์ หรือพลังป้องกันเหรอ อ๋อ มีโจมตีได้ป่ะ น่าจะสิบสี่ป่ะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สิบสี่ ชาลอต สิบสี่ สิบสี่ รุ่นนี้ชั่วร้าย เออ ก็ประมาณนี้นะ เหรียญผม ไม่ได้เยอะเลย <laughs> นี่ ไอ้ตรงเนี้ย คือเมื่อก่อนผมเก็บนะ เดี๋ยวนี้คือแบบ เนี่ย คือมันต้อง เกตเตอร์ สิบแปด เนี่ย ผมว่าดีอยู่นะ เนี่ย จริงเอาให้ติดท็อป ห้าพัน ก็ได้แล้ว แต่ว่า อีเวนต์ เดี๋ยวนี้คือดูดิ ดูแต่ละองค์อะ ดูดิ มันทำให้ผมไม่ค่อยอยากเก็บ อีเวนต์ เท่าไหร่อะ มันแบบดูดิ คะแนนไปล้านห้าอย่างเงี้ย สักบาทสิบ สิบล้าน สิบห้าล้านป่ะเนี่ย สิบห้าล้าน โอ้โห ใช้สองตัวนี้ชัวร์ นั่นไง ประเด็นเลยอะ เนี่ยมันใช้สองตัวเนี้ย ประเด็นเลย <laughs> เรียบร้อยอะ โรงเรียนจีน ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่เก็บนะ เดี๋ยวนี้ผมก็เก็บแค่ถึงแค่นี้แล้วก็พอละ โอเค ผมทำภารกิจของโซโลเสร็จละ แล้วก็เหมือนจะมีอีกว่าของกาชาฟรีนะครับ กาชาฟรีตรงนี้ เหมือนจะมีอีกรอบนึงหรือเปล่านะ นี่ไม่แน่ใจนะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหม วันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก ก็ยังได้อยู่หรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะ ก็สำหรับใครที่รอก็ รอได้เลยครับ รอกันต่อไป <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเกลือ แต่ว่าก็คุ้มเพราะว่าได้เหรียญสิบแปด ใครที่ทำเหมือนผมก็ทำได้นะ ร้อยเพชรได้เหรียญสิบแปดมาหนึ่งเหรียญ ก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับผมอะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามหน่อยละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ